มันไม่หลุดอ่ะพี่ไป
อ่าโอเคครับวันนี้ผมก็จะมา เอ่อเต้นโหมดบับเบิ้ล โอเค โอเคได้เลย อ่า
เฮ้ยหนูเต้นเริ่มเต้นไม่เป็น
บับเบิ้ลเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โอเค
เออแล้วไม่โทรไม่หลุดปะ
นั่นดิ เดี๋ยวก็หลุดแล้วแป๊บเดียวเอง
โอเคเพลงอะไรไม่รู้
เอทำค่ะ
อ่าชนะให้ดู
ไม่ให้ อุ้ยมันกระตุกอ่ะพี่ไป
เออไม่ไม่กระตุก
พี่ไปกระตุกปะ อุ้ยอะไรวะก็แพ้พี่ไปอะดิ ไม่เอา
เล่นไป
อุ้ยเป็นอันดับสองเลยอ่ะ
อ่าเทพพี่เทพ
ได้ไงวะไม่ใช่เออเลยนะเนี่ย
โอ้ยพลาด เอ้ยแซกไปได้ไง
เย้
โถ่เอ้ย
เอินเก่งเอินเก่ง
โอ้ยเพลงโอ้ยโอ้ย
อุ้ย อุ้ยตายตายตายโอ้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 ย
โอ้
พี่ไปมันเป็นเพราะพี่ไปหรือว่าเป็นเพราะเอิญเนี่ย
โอเค อี ห่างกันพันเดียว
กระตุกป่ะเมื่อกี้
ไม่กระตุกไม่กระตุก พอพอพอใช้ได้ แต่คลิปจะกระตุกเปล่าไม่รู้นะ
ไม่รู้ว่าเอิญพูดกระตุกเลย
เดี๋ยวก็เล่นไปนะ
พี่ไปคำถามพี่เอง
นิดเดียว เวลสี่สิบมาสู้เวลเจ็ดสิบ เป็นไปไม่ได้
อุ้ยอะไรวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ยอมหรอก รอเน็ตดีนะพี่ไป
โอ้ยกระตุกแล้ว
จะชนะให้ได้คอยดู
เริ่มมีอาการกระตุกแล้ว เร็วๆแค่ห้าสิบห้าวิไม่มีทางหรอก
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
พลาดทีนึงนี่พลาดเลยนะ
โอ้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 
โอ้ยพลาดไปแล้ว โอเค แล้วเราก็หลุดจากการโทรไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเต้นไปนะ เย่ชนะนะครับ ก็ แบบ part นี้ก็ไม่มีอะไรครับมาโชว์ความเทพของผมนะครับ เพราะว่าตอนอัพคลิปมันจะ ทำให้ผมแบบดูกากๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็บายเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย